สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมโชว์รูม K Space Solution ที่ The Brio Mall สาย สี่ กันนะคะ ตามมาชมกันเลย ที่นี่เรามีประตูหน้าต่างอลูมิเนียมคุณภาพสูงแบรนด์ Tostem ครบทุกรุ่น ตั้งแต่ วี เจ็ดสิบ V Plus Atis แกนรวมถึงประตูเจียสตาและยังสามารถดูแบบสีตัวเลือกทั้งหมดได้ที่นี่ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นบานไฮไลท์ เป็นบานเลื่อนรุ่นแกน ซึ่งถือเป็นสินค้าเรือธงของ Tostem เลย เพิ่มพื้นที่กระจกเปิดมุมมองได้แบบพาโนรามา โดยลูกค้าที่เข้ามาก็สามารถมาชมและทดลองสัมผัส feeling การใช้งานจริง เพื่อเป็นตัวช่วยก่อนตัดสินใจติดตั้ง แถมยังมีทีมเซลล์ที่พร้อมให้คำปรึกษากับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการด้วยนะคะ และไม่ว่าจะเป็นงานติดตั้งใหม่ งาน renovate บ้านโครงการ หรือบ้านเดี่ยว รีสอร์ทหรือคาเฟ่ ที่ K Space เราก็รับทำได้หมด เพราะเรามีการดำเนินงานที่มืออาชีพ การทำใบเสนอราคา และรวมถึงการเข้าวัดหน้างาน แม้กระทั่งทีมช่างก็เป็นช่างของบริษัทเองที่ได้รับมาตรฐาน และมีประสบการณ์ในการติดตั้งมาเป็นอย่างดีทำให้ผลงานการติดตั้งบานประตูหน้าต่างของ K Space Solution เป็นที่ประทับใจของลูกค้าโดยตลอดมา และสำหรับท่านใดที่ต้องการติดตั้งบานประตูอลูมิเนียมคุณภาพสูง และบริการดีๆจาก K Space Solution ก็สามารถทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือเข้ามาเยี่ยมชมกันได้ที่โชว์รูมพุทธมณฑลสายสี่